ค่ะ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีอาจารย์ประจำสาขาแล้วก็เพื่อนๆ เอ็ม ที เอ ทุกคนนะคะ วันนี้จะมาเล่าประวัติย่อๆให้ฟังค่ะ ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดร้อยเอ็ด หมู่บ้านนั้นมีชื่อว่าบ้านโพไซน้อย มีครอบครัวอยู่มากมาย ในหมู่บ้านนั้น แต่มีอยู่ครอบครัวหนึ่งค่ะ เป็นครอบครัวที่มีเสียงหัวเราะอยู่ทุกทุกวัน เพราะเป็นครอบครัวที่มีความสุขมากมาย มีสมาชิกทั้งหมดสี่คน มีคุณพ่อ คุณแม่ พี่สาว แล้วก็ตัวดิฉันเองค่ะ นามเล่นๆว่าหมิว เกิดวันที่ สิบสาม พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบหก คุณแม่ตั้งชื่อจริงให้ว่าอนุธิดาชมพูพิษ ความหมายของชื่อแปลว่าลูกสาวคนเล็กค่ะ แต่ไม่รู้ทำไมโตมาตัวใหญ่มากใหญ่กว่าพี่สาวอีก สงสัยว่าต้องโดนไฟฉายขยายส่วนของโดเรมอนแน่ๆเลยอะ อายุณปัจจุบันก็ สิบเก้า ปีแล้วค่ะ ตอนนี้เรียนอยู่ปีสองแล้ว คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขาที่เรียนเทคโนโลยีมัลติมีเดียและแอนิเมชัน ชอบมากค่ะสาขานี้ ประวัติสั้นๆก็มีแค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณค่ะ